สวัสดีครับ บ้านที่ดินคอนโดสวยๆ ราคาถูก วันนี้เราอยู่ที่ถนนเอกชัย เป็นเอกชัยซอย สามสิบแปด นะครับ เรามีที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เป็นอาคารอาศัยนะครับ มาแนะนำนะครับ อาคารพักอาศัยในซอยเอกชัย สามสิบแปด นะครับ พร้อมทำเป็นที่พักอาศัยปล่อยเช่าได้นะครับ อาคารจะมีสองคูหานะครับ เนื้อที่ สามสิบสอง ตารางวา มีทั้งหมด ห้า ชั้นนะครับ ภายในอาคารประกอบด้วย ห้องจำนวน ยี่สิบห้า ห้องนะครับ ที่สามารถปล่อยเช่าได้ ด้านภายในจะมีห้อง ยี่สิบสี่ ห้องแบ่งแยก มีการแบ่งมิเตอร์เป็นรายห้องชัดเจนนะครับ มีน้ำไฟพร้อมดำเนินกิจการได้ทันที บริเวณนี้จะมีผู้ประกอบกิจการขนาดเล็กอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีผู้พักอาศัยอยู่ค่อนข้างจะหนาแน่น สามารถหาผู้เช่าได้ง่ายมาก ทางด้านบนอาคารก็จะเป็นลานกว้างและมองเห็นตึกโดยรอบนะครับ ตึกหลังนี้อยู่ใกล้แหล่งงานและบริษัทหรือโรงงานขนาดเล็กจำนวนมาก เหมาะสำหรับทำกิจการอพาร์ตเมนต์หรือห้องหรือหอพักให้เช่านะครับหากสนใจติดต่อ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก หก สอง หก